สวัสดีครับ ช่อง9 สตอรี่นะครับ วันนี้จะ มานำเสนอของเล่นในวัยเด็กของผม อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตามมาดูกันเลยนะครับว่าคืออะไร วิธีทำนะครับ ต้องทุบฝาเบียร์ให้มันแบนก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะรู 2 รูนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ ทะลุแบบนี้ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะนำ เชือกมาร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มัดปลายเชือกให้มัน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีเล่นเราก็จะมา ดึงอย่างนี้นะครับ ให้มัน ตึงให้ตึงครับเขย่าเขย่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนนะครับ นี่นะครับ ก็จะนำมาเล่น ตีกันกับเพื่อนก็ได้นะครับหรือจะไปดีดน้ำ ตัดใบไม้ก็ได้ครับ หรือจะมา แบบแข่งกัน โดยการที่ว่าสีเชือกของใครจะขาดก่อนกันก็ได้นะครับคนที่เชือกขาดก่อนก็จะแพ้ ก็จบไปแล้วนะครับของเล่นอีกอย่างหนึ่งของผมในวัยเด็ก ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม ช่อง9 สตอรี่ด้วยนะครับ กดตรงรูปผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ